ครับแล้วทีนี้เนี่ยจะดำรงตำแหน่งผบตรเนี่ยมันจะต้องมีเกียรติและมีศักดิ์ศรีนะครับเส้นเงินที่มันชัดเจนขนาดนี้ ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นผบตรของประเทศไทยต่อไปเนี่ยนะมันจะเสื่อมเสียองค์กรตำรวจหนึ่งแล้วแหละนะครับแล้วก็มันก็เหมือนกับการไม่เห็นหัวประชาชน นะครับที่นายกจะเอาใครก็ได้เอามาเอามาดำรงตำแหน่งสำคัญของบ้านเมืองนะครับโดยไม่ได้ดูเลยว่าเขาทำอะไรหรือเปล่านะครับทำผิดอะไรมานะเหมือนกับว่าไม่ได้คัดคนไม่ได้อะไรเลยอ่ะแล้วแต่ใจแล้วแต่ดิวตกลงกันนะครับผมก็เห็นสมควรว่าผบตรต่อนะครับถ้ายังมีความละอายแก่ใจอยู่ก็ควรที่จะต้องลาออกนะครับ ลาออกจากการเป็นตำรวจ
มีกรอบระยะเวลา
ไม่ครับผมไม่มีกรอบระยะเวลา นะครับก็แล้วแต่เขาละการเป็นดุลพินิจของท่านเพราะท่านก็โตแล้วนะครับว่าจะ จะควรจะต้องทำไหม นะครับเห็นแก่ชื่อเสียงวงตระกูลเพราะว่าผมก็ตามไม่เลิกครับ นะถ้ายังอยู่ในตำแหน่งต่อไปนะครับเพราะผมก็เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่อยากจะเห็นคนที่ดำรงตำแหน่งสำคัญเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้ารัฐบาลหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็นบุคคลที่ดีมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับไม่ใช่ว่ามีหลักฐานเส้นเงินไปถึงขนาดนี้ทั้งคนในครอบครัวคนในนามสกุลเดียวกันแล้วก็ของตัวเองด้วยนะครับอย่างนี้มันไม่มีความสง่าผ่าเผยนะครับ
ตามไม่เลิกนี่คือตามไม่เลิกแม้เกษียณไปแล้วก็ตาม
ถ้าไม่มีการดำเนินคดีก็ต้องตามต่อไปครับจนกว่าจะมีการดำเนินคดีเหมือนกับคนไทยทุกคนอย่างเท่าเทียมนะครับ
ก็คือ
เนี่ย
สตช
ไม่ใช่ครับ อยู่ที่สน.เตาปูนนะครับเพราะว่าผมมีการแจ้งความเฉพาะเรื่องฟอกเงินอย่างเดียว โอเคนะครับขอบคุณพี่ๆนักข่าวครับ
ขอขอนิดนึงได้ไหมเรื่องสว
โจ๊กยังไม่ โจ๊ก